ສະບາຍດີ ກາບສະບາຍດີ ທັກทายสบายดีพ่อแม่ป้าลุงเนาะ มื้อนี้ก็ພົບພໍ້ກັບຊ່ອງบ่าวรุ่ง ป้าลุงเอ้ย ก็สิมาตัดผมให้พ่อเพิ่นนี่แหละป้าลุงเอ้ย ขึ้นบ่
แม่น สบายดีป้าลุงเบิดทุกท่าน เป็นตากล้องให้บ่าวรุ่งมื้อนี้ ตัดผมให้พ่อ
คือตัดแฮงแท้ ตาย้านแท้
<laughs> เอ้า เอาออกแล้วใบหูนะ มันก็กรีดกับผมแท้ ช่างจำเป็น บ่ได้เฮ็ดงาน เมื่อย นั่งๆ นอนๆ อยู่เลย ตัดผม เครื่องเสีย หยุดงานเท่าใดมื้อละ ป้าลุงเอ้ย
เออ คันก็เด้ทั้งงอน
<laughs> คันเถิกกันจนเบิดติ <laughs> จงมีแต่ในหน้าผากเห็นบ่ เอาทรงกบเงยพังโลด
แท้ไล่อยู่คุมื้อได้ผมน่ะ คัน คันจังเป็นหยัง คันผมหล่นบ่นั่นน่ะ
คันมันสิหล่น มันเดินบ่ได้หน้าผากหน้าหลังนะ ในหัวน่ะ
คันบ่ก้มนะเขาบ่ฮู้จัก
<laughs>
คันก้มแล้วเขาว่าหัวล้าน
คันก้มหัวเดินบ่
น่าเกลียดแท้ๆ เด้ เป็นตาเกลียดแท้ๆ เด้ อันหัวล้านกลาง หัวเดิน แต่ละหางเขา ທາງນີ້ກໍເທີຍຂຶ້ນ ມັນສີມັນສູງແນ່.
ເອົາມັນສັ້ນໆໂລດ ເອົາຊົງສະກິນເຮດເປັນຫຍັງມັນຈັ່ງສັ້ນ. ເອົາເບີ 1 ໂລດ. ຮັກສາແຕ່ໃບຫູນັ້ນຕາຍ.
ມັນຍາວພໍກະເທີນ ມັນລະຄັນຍອກໆ ແຕ່ມັນຍາວ ຍາວອີ່ຫຼີກໍບໍ່ເປັນຫຍັງ ມັນບໍ່ແຍ່ຫູເດ້.
ຕັດຜົມສ່ຳນີ້ກໍ <laughs> ຫາຢູ່ຫານອນ ທີ່ຢູ່ນອນມາໃສ່.
ຈັກນາທີລະ? <coughs> ນີ້ກໍວັນເສົາ ສິ້ນເດືອນອີກແລ້ວພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ສິ້ນເດືອນກໍໄດ້ຢຸດມາ 10 ກວ່າມື້ລະ. ຕາຍແລ້ວ ເຮັດງານກໍ
ເບິ່ງນຳກັນພີ່ນ້ອງເອີຍ. ຜົມກໍ ເປັນຈັ່ງໃດ?
ໂອ້ ຫຼໍ່ ຫຼໍ່.
ພໍເຕືອນ ພໍແຕ່ໄປແຕ່ມານີ້ ມັນຊິເຂົ້າ 20 ກວ່າປີ ຄົງໄດ້ຍິນເຈົ້າເວົ້າມື້ນີ້ແລ້ວ. <laughs> ຕັດຜົມແລ້ວກ່ອນເດີ ຊິເອົາໃຫ້ດອກເງິນນະ. ເຂົ້າທ່າຢູ່ບໍ່?
ຢ້ຽມ ຢ້ຽມ.
ບໍ່ຢ້ຽມ ບໍ່ເຂົ້າທ່າຊ້ຳ.
ເຂົ້າທ່າ.
ຖາມວ່າເຂົ້າທ່າບໍ່? ຢ້ຽມ ຢ້ຽມ ເຂົາວ່າ.
ທັງຢ້ຽມທັງເຂົ້າທ່າ.
ສ່ຳກັນກັບອັນຄົນຫູໜັກກັບອັນຄົນຫູໜວກເວົ້າກັນແລ້ວ.
กระเทินนั้น <coughs> มีจังหวะละตัดเลยซะ จักหน่อยเปิดงานนะมันจะมีเวลา ตัดพอมันสั้น พอมันอยู่สำบายก็พอละ บ่ต้องหางามปานใดดอก ครึ้มครึ้มคือฝนสิตกไปแล้วก็แจ้งไป เอ้า ขึ้นมาอีกแล้ว ตะกี้มืดกึบเข้าลมเออเออ จนเสื้อไปไว้นอนว่าหั่น บ่ได้ แดดมาซะ ทางหน้าก็ซอยออกแหน่เด้อ มันยาวนะ อย่าซอยออกแฮงหลาย ซอยออกส่ำนี้ เป็นแนวใดล่ะ เล็งแต่เหิงล่ะ เนาะ คักอยู่
คัก เงินบ่ออกแต่ถุงมันก็บ่ได้แล้ว บ่อยากปานใดแล้ว
ถามได้
ค่าย่องยังพัน
ถามความหนึ่งได้ความหนึ่ง คักบ่คัก จั่งใด๋ เข้าท่าบ่
เยี่ยม เยี่ยม เยี่ยม
เว้าไปก่อนนะกว่า แนวใดมันสิมีกำลังใจ แนวมันสิหันใจม่วนนะ ก็เว้าไปตื่มไปนะกว่า
โอ้ย ยังว่าหล่อสุดหล่อแล้ว ยังว่ายัง
ย่องบ่ขึ้นดอก
คันว่าว่าหล่อ เพิ่นว่าย่องบ่ขึ้น
ย่องบ่ขึ้นแล้ว ตัดผมเท่านั้นแหละ โอ้ เจ็บ เจ็บ ส่ำกันกับนิทานก้อมนะ นี่พอแถหัวให้โจน้อย แถโจน้อย
แถไปแถมาหัวเดินบ่
หกแข้วหยุมก้นอยู่ จนไห้จนฮ้อง สีหูสีตา ยังว่าเป็นหยังน้อย เพราะว่า โอ้ย ว่าซั่น อยากให้ยาพ่อเป็นคือผมเด้ ว่าซั่น มันหัวบาดเบิดแล้วบ่ โจน้อยว่า บาดก็ซ่างแล้ว ยาพ่อว่า บ่แม่นหัวข่อย ว่าซั่น ຫຍັງກໍອົດທົນແດ່ ເປັນຫຍັງດຽວນີ້ວ່າຊັ້ນ. ອົດທົນຈັ່ງໃດ ມັນເລືອດອອກແລ້ວ <laughs> ຊັ້ນ ຈັກໜ້ອຍວ່າ ທັງເວົ້າທັງໄຫ້ຈັກໜ້ອຍ.
9 ເຄິ່ງແລ້ວ.
ພັກໄວ້ກ່ອນ.
ພັກກ່ອນ. ລົດມັນຄັນຄາປະຈຳ.
ໂອ້ ຕັດໄປຕັດມາກໍແລ້ວ ພໍດີບາດນີ້.
ແລ້ວແລ້ວລຸງເອີຍ.
ເປັນແນວໃດ?
ຢ້ຽມ. ລໍ ລໍ ລໍ. ໃກ້ຊິຕັ້ງຮ້ານໄດ້ແລ້ວນີ້.
ບໍ່ມີຫຼຽນແຈກ.
ມີຫຼຽນຂໍແບ່ງບໍ່ໄດ້ບໍ່?
ແບ່ງກໍບໍ່ມີ ຕົກງານຫຼາຍວັນແລ້ວ.
ຍ່ອງໄປຍ່ອງມາແລ້ວຫຍັງກໍບໍ່ມີບາດນີ້ ຕາຍແລ້ວ. ແບບນີ້ບໍ່ຍ່ອງແຕ່ແລກກໍດີເລີຍເດ້ ເສຍຄ່າຍ່ອງພໍແຮງ.
ຕັດພໍໄດ້ເງິນນັ້ນ <coughs> ພໍປະຢັດເງິນຊື້ກັບເຂົ້າ ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ຕັດຜົມແລ້ວກໍບໍ່ໄດ້ໄປທາງໃດເນາະ ຕັດແລ້ວກໍເຮັດງານຢູ່ນີ້ນະ ບໍ່ໄດ້ໄປຫຼິ້ນໄປທ່ຽວຢູ່ໃສ.
ແມ່ນບ້ານເຮົາໄປທ່ຽວໃສ?
ຫາງານຍັງວະ ປະຢັດເງິນໄວ້ກ່ອນ ເລັ່ງທຳເງິນໃຫ້ມັນໄດ້ຫຼາຍໆ ຈັ່ງໄດ້ກັບບ້ານໄວໆ. ມາຫາເງິນກໍຕ້ອງໄດ້ເງິນແຫຼະເນາະ ຫາເງິນບໍ່ໄດ້ເງິນມັນກໍລຸກແລ້ວ.
12 ຄົນລາວແລ້ວກໍ
ໄປແລ້ວ ໄປລຸງເອີຍ ມາຮອດນີ້ກໍຂໍລາແລ້ວ.
ແມ່ນ.
ກົດໄລ ກົດແຊ ກົດຕິດຕາມ ແລະ ຮັບຊົມໃຫ້ເດີ. ບາຍບາຍ.
ຝາກຕິດຕາມ.